วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองปี 2539 นะครับในครั้งที่แล้วนะครับติวเตอร์ได้พูดถึงเรื่อง ภาพรวมทั้งหมดของวิปกครองติวเตอร์จะใช้คำพูดก็คือวิปกครองนั่นเองเป็นคำพูดแบบสั้นๆนะครับทำให้เราเข้าใจนะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ติวเตอร์อยากจะ recap อย่างนี้นะครับคราวก่อนนะเราได้เรียนถึงว่า พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับหรือวิปกครองเนี่ย ผลที่สุดท้ายของมันนะครับเราจะได้ซึ่งคำสั่งทางปกครอง วิธีการได้มาซึ่งคำสั่งทางปกครองนั้นก็มีอยู่5ขั้นตอน คำสั่งทางปกครองนั้นเป็นเครื่องมือสำหรับข้าราชการเพื่อใช้ในการออกคำสั่งต่างๆเพื่อที่จะ เป็นการปกครองให้ประชาชนในประเทศนั้นน่ะดำเนินการตามกฎหมายต่างๆนะครับ อะไรนะรอเพื่อนๆเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะไม่รอแล้วนะครับเพราะว่าเนื้อหาเยอะเพื่อนๆคนไหนนะครับลูกศิษย์คนไหนที่มาทีหลังนะสามารถย้อนไปดูได้นะครับย้อนคลิปไปดูได้แล้วก็อาจจะไปดูในทาง YouTube ได้นะครับแล้วก็ลืมสวัสดีลูกศิษย์ที่อยู่ในเพจในกลุ่มทุกๆกลุ่มทุกๆกลุ่มด้วยนะวันนี้เนื้อหาเยอะนะครับด้วยจะไปให้เร็วที่สุดเพื่อเดี๋ยวมันกลัวมันจะไม่จบนะครับ คำสั่งทางปกครองนะครับการได้มาซึ่งคำสั่งทางปกครองมันก็จะประกอบไปด้วย5ขั้นตอนแบบนี้ก็คือการเข้าสู่พิจารณาขบวนการพิจารณาเสร็จสิ้นขบวนการทบทวนแล้วก็การบังคับใช้ซึ่งคำสั่งทางปกครองนะครับใน5ขั้นตอนนี้นะครับมันขั้นตอนแรกเขาจะเรียกว่าการเข้าสู่กระบวนการพิจารณา เราจะพูดถึงเจ้าหน้าที่ที่ใช้คำสั่งทางปกครองและคู่กรณีหรือคนที่ต้องการที่จะใช้คำสั่งทางปกครองนั่นเอง คำสั่งทางปกครองเนี่ย สัปดาห์ก่อนไม่ใช่สัปดาห์ก่อนนี่เมื่อวานนะครับติวเตอร์ได้พูดถึงว่ามันแบ่งออกเป็น3อย่างนะครับก็คือคำสั่งทางปกครองที่เป็นในเรื่องของการขอใช้สิทธิ์การตั้งสิทธิ์การก่อสิทธิ์อันที่2ก็คือเพื่อยืนยันสิทธิ์หรืออันที่3เพื่อให้มีการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งหรืองดกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าติวเตอร์พูดเร็วไปขอโทษด้วยนะครับ อันที่2นะครับก็คือขั้นตอนการพิจารณาเพื่อการออกคำสั่ง การพิจารณาการออกคำสั่งนั้นก็คือเป็นการพิจารณาทางปกครองของเจ้าหน้าที่นั่นเอง วิธีการพิจารณาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเรียนกันนะครับในขั้นตอนที่3ก็คือขั้นกระบวนการพิจารณาแล้วเสร็จ มันจะได้ออกมาในรูปเป็นคล้ายๆกับเป็นรูปแบบของคำสั่งทางปกครองจะเป็นรูปแบบไหนบ้างนะแล้วผลของคำสั่งเป็นอย่างไรมันก็มาตามรูปแบบเป็นคำสั่งเป็นหนังสือเป็นวาจาอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราไปเรียนละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ในขั้นตอนที่4ก็คือขั้นทบทวนคำสั่งทางปกครองในกรณีนะครับที่คู่กรณีหรือผู้ที่เป็นบุคคลภายนอกหรือบุคคลที่3เนี่ยถูกกระทบ ถูกคำสั่งทางปกครองเนี่ยกระทบกระเทือนซึ่งสิทธิ์ต่างๆ คู่กรณีเหล่านั้นนะครับก็สามารถที่จะอุทธรณ์ได้เพิกถอนคำสั่งทางปกครองได้ขอให้เจ้าหน้าที่พิจารณาใหม่ได้นะครับมันก็จะเข้าไปเป็นคู่กรณีใหม่ เจ้าหน้าที่ก็พิจารณาใหม่ ก็ออกคำสั่งทางปกครองในรูปแบบใหม่อย่างเงี้ยมันก็จะวนลูปไปอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเมื่อเป็นคำสั่งทางปกครองที่ต้องให้ดำเนินการเนี่ยมันจะมีการบังคับตามคำสั่งทางปกครอง ซึ่งการบังคับ ตามคำสั่งทางปกครองนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเรียนกันนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับติวเตอร์จะพูดให้จบในส่วนของตรงนี้ก็คือขั้นตอนเข้าสู่กระบวนการพิจารณาว่าบุคคลไหนบ้างที่จะ มีส่วนร่วมหรือสามารถที่จะเข้าสู่ขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนการพิจารณาได้ นะ ใครไม่ทันบอกได้นะครับพิมพ์มาได้เพราะว่าเป็นการไลฟ์สดนะครับ ส่วน ลูกศิษย์ที่อยู่ในคอร์สที่มาดูย้อนหลังนะครับดูใน YouTube ย้อนหลังก็สามารถพอสได้แล้วก็กลับไปดูย้อนได้นะครับ วันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ขั้นตอนแรกเนี่ยติวเตอร์อยากจะสรุปข้อมูลเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้ ให้พวกเราดูกันก่อนนะครับ เวลาเราท่องจำนะครับข้อสอบมันก็ไม่ได้ออกแบบลึกขนาดนั้นนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผู้ออกข้อสอบก็เข้าใจนะว่าคนที่สอบอาจจะไม่ได้ ปฏิบัติในเชิงลึกขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเรารู้ไว้มันก็ดีนะมันก็ดีแต่ว่า ในข้อสอบเนี่ยมันก็ออกเฉพาะเมนหลักเดี๋ยวติวเตอร์ จะบอกว่ามันออกยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกชื่อกฎหมาย สิ่งที่เราควรจะต้องจำก็คือนี่นะครับ อันนี้มันเป็นกฎหมายในระดับพระราชบัญญัตินะครับแล้วก็ชื่อมันก็คือวิธีปฏิบัติ แบ่งคำแบบนี้นะเป็นวิธีปฏิบัติ ราชการนะครับ แล้วราชการยังไงราชการทางปกครอง นี่ครับพ.ศ. 2539 และมีฉบับแก้ไขเพิ่มเติมปัจจุบันนะครับแก้ไขเพิ่มเติมทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด3ฉบับ เดี๋ยวติวเตอร์จะพูดภาพรวมให้ดูก่อนนะครับ ชื่อกฎหมายนะครับ ชื่อกฎหมายก็คือพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง เราก็เรียกสั้นๆว่าวิปกครองนะครับ สวัสดีครับพี่ดอกแก้วเพิ่งเรียนนะครับมาสายไม่เป็นไรเพิ่งเรียนนะครับขอบคุณที่แชร์ด้วยนะครับขอบคุณที่ทุกคนช่วยกันแชร์ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอให้ผลบุญในการแชร์ครั้งนี้เป็นการให้ความรู้เป็นการให้ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นผลบุญสนองตอบทำให้เราสามารถสอบได้นะครับสาธุสาธุสาธุ <laughs> เนื้อหาโดยรวมนะครับก็แบ่งออกเป็นอย่างนี้ครับแบ่งออกเป็น 5 หมวดนะครับ1บทเฉพาะกาลมีทั้งหมดนะครับ87 มาตรา5 หมวด1บทเฉพาะกาล87 มาตรา วัน ให้ไว้ณวันที่27 กันยายน 2539 แล้วประกาศใช้ 14 พฤศจิกายน 2539 นะครับวันบังคับใช้ก็คือวันที่ 14 พฤษภาคม 2540 ก็คือนับไป 180 วันกฎหมายฉบับนี้มันจะแปลกตรงนี้นิดนึงปกติเนี่ยวันบังคับใช้ของกฎหมายที่เราเรียนผ่านมาทั้ง4ตัวเนี่ยมันจะใช้บังคับใช้ถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็คือวันถัดไป แต่กฎหมายฉบับนี้ครับไม่ได้ใช้ในวันถัดไปเป็นกฎหมายที่180 วันนุ่นถึงจะมีการประกาศใช้ ถึงจะมีการบังคับใช้นะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยไม่ใช่14มันก็เลยไม่ใช่15พฤศจิกายน39มันเป็นวันที่14พฤษภาคม2540นะครับอันนี้คือวันบังคับใช้ ผู้สนองรับพระบรมราชโองการก็คือนายกในขณะนั้นก็คือนายบรรหารศิลปะอาชา ส่วนผู้รักษาการแน่นอนครับนายกรัฐมนตรีกฎหมายที่เราเรียนมาทั้งหมดที่4ตัวแรกก็เป็นกฎหมายในระดับของนายกรัฐมนตรีรักษาการหมดเลยนะ การรักษาการของผู้รักษาการนี่ส่วนใหญ่โดยรวมภาพโดยรวมนะเขาก็จะมีอำนาจในการวินิจฉัยปัญหา ต่างๆหรือยกเว้น ระเบียบ เขาว่าไม่ใช่ยกเว้นระเบียบเขาเรียกยกเว้นการปฏิบัติ อย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับวินิจฉัยปัญหาหรือว่ายกเว้นการปฏิบัติต่างๆเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีจึงเป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้เพราะกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่ใช้บังคับกับทุกหน่วยงานราชการเลย นะเดี๋ยวติวเตอร์จะชี้ให้ดูว่ามันใช้บังคับยังไงนะครับ ต่อไป ในปี 39 นะครับก็ได้มีการแก้ไข ฉบับที่1นะเพิ่งออกมาปุ๊บเห็นไหม39นะครับก็มีการแก้ไขออกไปทันทีเลย นะเนี่ย39เหตุผลที่แก้ไขในครั้งที่1จะเป็นการกำหนดหลักเกณฑ์และขั้นตอนต่างๆนะครับสำหรับการดำเนินงานทางปกครอง นะฉบับที่1ไม่ใช่การแก้ไขนะลูกศิษย์มันก็คือฉบับเนี้ยที่กฎหมายเนี่ยออกมา ในปี 39ทำไมถึงเป็นกฎหมาย ที่ออกมาใหม่ เพราะเป็นการกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆสำหรับการดำเนินงานทางปกครองเพราะเมื่อก่อนเนี่ย การดำเนินงานทางปกครองต่างๆเนี่ย ในแต่ละส่วนราชการก็มีวิธีปฏิบัติที่ไม่เหมือนกัน มันทำไม่เหมือนกันน่ะกรมนั้นทำอย่างนี้กระทรวงนี้ทำอย่างนั้นปรากฏว่า ประชาชนก็งงเลยครับ ทำไมมันทำไม่เหมือนกันงงเลยไม่รู้จะปฏิบัติยังไงนะแล้วมันก็ไม่เป็นแนวทางเดียวกันยากแก่การวินิจฉัย เพราะฉะนั้นมันจึงมีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นตัวกำหนด หลักเกณฑ์และขั้นตอนต่างๆของการดำเนินการทางปกครอง 2 ครับให้การทำงานเป็นไปอย่างเห็นไหมครับถูกต้องถูกกฎหมายแล้วก็มีประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมาย นอกจากนั้นสามารถที่จะรักษาประโยชน์สาธารณะได้อำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนและป้องกันการทุจริตในวงราชการ การที่มีหลักเกณฑ์และมีขั้นตอนที่ชัดเจนนี้นะครับ มันป้องกันการทุจริตยังไงก็คือถ้าเป็นอย่างเมื่อก่อนเนี่ยแต่ละกระทรวงทบวงกรมก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันไป มันจึงเกิดปัญหาที่ว่าบางครั้งเนี่ย คนนี้ได้เร็วคนนี้ได้ช้าใครจ่ายใต้โต๊ะมากคนนั้นก็ดำเนินการเร็วอะไรอย่างเงี้ยใครจ่ายใครไม่จ่ายก็ถ่วงเรื่องเตะเรื่องไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะครับออกคำสั่งโดยไม่ชอบบ้างใครที่ อยากจะได้จดทะเบียนดีๆเร็วๆแบบ ก็จ่ายเยอะอะไรอย่างเงี้ย ไอ้กฎหมายตัวเนี้ยมันจะป้องกันการทุจริตแบบนั้นเพราะว่ามันมีเรื่องของหลักเกณฑ์และขั้นตอนที่มีความชัดเจนมันจึงเกิดกฎหมายวิปกครองปี 39 ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะพอทำไปทำมาก็ใช้กฎหมายตัวนี้เรื่อยมาจนมาถึงปี 57 ปรากฏว่าในปี 2557 เนี่ย ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมเรียกว่าแก้ไขเพิ่มเติมในฉบับที่2นะครับ การแก้ไขเพิ่มเติมก็จะเป็นการแก้ไขในเรื่องของตรงนี้ครับ เป็นการแก้ไขในเรื่องของการจัดทำคำสั่งทางปกครอง เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะครับตรงนี้เอาผ่านๆก่อนนะ เดี๋ยวติวเตอร์จะ ไปลงลึกอีกทีนึง แล้วต่อมานะครับใช้มาเรื่อยๆอีกปรากฏว่าเพิ่งไม่นานมานี้ครับปีที่แล้วนี่เองปี62นะได้มีการแก้ไขครั้งที่3ครับลูกศิษย์ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ในการบังคับทางปกครองเนี่ย มันมีปัญหาในเรื่องของการบังคับทางปกครอง เขาบอกว่าการบังคับทางปกครองโดยเฉพาะในเรื่องของการรับชำระเงินเนี่ย รัฐเนี่ยสูญเสียรายได้ไปบางส่วน นะครับเนื่องจากว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ ปกติเนี่ย การบังคับให้ชำระเงินนี่นะครับ การบังคับให้ชำระเงินเนี่ยโดยปกติจะต้อง มีเขาเรียกว่ามีหลักเกณฑ์ที่แน่นอนมีตัวคิดมีเขาเรียกว่าการคิดเงิน ที่มีมาตรฐาน แล้วก็มีวิธี ที่แน่นอน นะครับดังนั้นเนี่ย อันเก่านี่นะครับปรากฏว่ามันเรื่องของการคิดเงินอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่มันจึงมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคำสั่งทางปกครอง ในการกำหนดให้มีการชำระเงินเพื่อไม่ให้รัฐเนี่ยสูญเสียรายได้ นะครับนอกจากนั้น ก็จะมีการปรับปรุงวิธีการยึดอายัดขายทอดตลาดทรัพย์สิน นะครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ยเป็นการใช้ประมวลกฎหมายแพ่งวิธีพิจารณาความทางแพ่งปวิพนี่นะนักศึกษานักเรียน มาใช้โดยอนุโลมเดี๋ยวเป็นนักศึกษาเดี๋ยวเป็นนักเรียนเดี๋ยวเป็นลูกศิษย์เนาะ <laughs> เอาเป็นลูกศิษย์ดีกว่านะครับ มาใช้โดยอนุโลมนะครับ ในการแก้ไขในปี 62 เนี่ยจึงมีการกำหนดรายละเอียดวิธีปฏิบัติแล้วก็ระยะเวลาในการบังคับทางปกครองเนี่ยให้มีความชัดเจนมากขึ้น นะครับ โดยที่เจ้าหน้าที่ของหน่วยของงานรัฐเนี่ยเนื่องจากว่าไม่มีความชำนาญในการยึดอายัดขายทอดตลาด นะครับจึงให้ ในอันไหนเนี่ยจึงให้ มีการดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญการนั่นก็คือกรมบังคับคดี นี่เข้ามา ทำในเรื่องของการยึดอายัดขายทอดตลาด นะครับเพราะว่าในกฎหมายฉบับเดิมเนี่ยเขาให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานนั้นในหน่วยงานทางปกครองนั้น หน่วยงานไหนออกคำสั่งหน่วยงานนั้นก็ดำเนินการในการยึดอายัดขายทอดตลาด เพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาใช้ในกรณีที่เป็นการออกคำสั่งทางปกครองที่เป็นการบังคับให้ทำหรืองดเว้นการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ และ กฎหมายเดิมเนี่ยครับเขาไม่มีบทบัญญัติให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในการสืบหาทรัพย์ครับ หรือมอบให้หน่วยงานอื่นหรือเอกชนดำเนินการแทนได้ กฎหมายฉบับนี้จึงกำหนดให้มีความชัดเจนเนี่ยมากขึ้น ในการสืบหาทรัพย์หมายถึงว่าเวลามีการจะต้องชำระใช้เป็นเงินอย่างเงี้ย แล้วใช้เป็นเงินไม่พอก็จะต้องมีการไปยึดทรัพย์ของผู้ที่จะต้องถูกบังคับในปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน ที่จะต้องบังคับคำสั่งทางปกครองเนี่ย อาจจะไม่ได้ทำเอง นะจะต้องมีการมอบหมายให้หน่วยงานอื่นหรือเอกชนที่มีความชำนาญมากกว่า เข้ามาดำเนินการในการสืบหาทรัพย์นะอาจจะใช้วิธีไหนก็ได้ นะกฎหมายเก่าไม่มีความชัดเจนกฎหมายนี้จึงฉบับที่3นี้นะครับจึงมีการเพิ่มขึ้นมาในส่วนของตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือภาพรวมของ กฎหมายฉบับนี้นะครับในส่วนที่จะออกข้อสอบนี่ครับ5หมวด87มาตราแล้วก็จำพ.ศ.นะจำผู้รักษาการคือใคร แค่นี้แหละแล้วก็เหตุผล ในปี62นี่นะครับแล้วก็เหตุผลของในการออกกฎหมายฉบับนี้นะเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์แล้วก็ขั้นตอนต่างๆแบบนี้นะครับ โอเคนะ ต่อไปนะครับ เราไปดูไอ้ขอบเขตของเนื้อหา ขอบเขตของเนื้อหานะครับ ตรงนี้ อยากจะติวเตอร์อยากจะให้ ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยนะครับไปปริ้น กฎหมายฉบับเต็มมา โดยที่เข้าไปใน Google นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อกฎหมายเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับที่ติวเตอร์สรุปมาให้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับเป็นสารบัญนะครับติวเตอร์จะชี้ให้ดูแบบนี้ ก็คือ อันแรกนะครับ เขาก็จะพูดในเรื่องของบททั่วไป เขาก็จะพูดในเรื่องของบททั่วไปนะครับเป็นเรื่องขอบเขตการบังคับใช้หลักการข้อยกเว้นต่างๆของวิปกครอง ในหมวดที่1จะพูดถึงเรื่องคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง อันนี้ก็จะเป็นคณะกรรมการคล้ายๆกับเป็นคณะกรรมการกลางประจำ วิปกครองพรบของกฎหมายฉบับนี้นะครับ ในหมวดที่2จะเป็นบอกเรื่องของคำสั่งทางปกครองเห็นไหม คำสั่งทางปกครองก็ตั้งแต่เรื่องของเจ้าหน้าที่คู่กรณีการพิจารณารูปแบบและผลของคำสั่งทางปกครองการอุทธรณ์เพิกถอนขอให้ พิจารณาใหม่และอันสุดท้ายก็คือการบังคับทางปกครองนั่นเอง นะครับ เนี่ย แต่ในส่วนที่8นี้นะครับได้มีการยกเลิกไปแต่ก็เพิ่มหมวด 2.2/1 ขึ้นมา เขียนใหม่เลยในหมวดของการบังคับทางปกครองเนี่ยนะครับมันก็จะมีบททั่วไป นะครับการบังคับตามคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงิน การบังคับให้ชำระเงินนั้นนะครับหรือการบังคับทางปกครองที่กำหนดให้กระทำหรือละเว้นการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นการบังคับทางปกครองจึงมี2แบบอย่างที่ติวเตอร์บอกนะครับก็คือให้ชำระเงิน นะในวันแรกหรือให้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งหรือละเว้นการกระทำนะครับทีนี้ไอ้การบังคับทางปกครองเนี่ยในการชำระเงินเนี่ย กฎหมายเก่าเมื่อกี้เรารู้ไปแล้วเนาะมีการปรับปรุงเรื่องของตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันจะพูดถึงเฉพาะในเรื่องของให้เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐนั้นน่ะดำเนินการเอง นี่ครับ แต่ในฉบับที่มีการปรับปรุงนะครับก็จะ สามารถบังคับโดยเจ้าพนักงานบังคับคดีเห็นไหมครับอันนี้ก็จะอยู่ที่กรมบังคับคดีไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานนั้นนะ และในหมวดที่3จะพูดถึงระยะเวลาและอายุความ นะครับหมวดที่4คือการแจ้งคำสั่งทางปกครองแจ้งยังไงให้ผู้ที่ถูกบังคับทางปกครองทราบมันก็มีวิธีของมันอยู่ และในหมวดที่5จะพูดถึงคณะกรรมการที่มีอำนาจดำเนินการพิจารณาทางปกครอง นะครับเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5หมวด เนี่ยสรุปมาให้แบบนี้นะครับ เพราะนั้นวันนี้ในส่วนที่เราจะเรียนกันก็คือในส่วนของนี่ครับส่วนที่ เจ้าหน้าที่กับส่วนของคู่กรณี นะครับอันนี้เขาเรียกว่าส่วนที่1ที่ติวเตอร์สรุปให้นะครับ การพิจารณาอันนี้จะอยู่ในส่วนที่2รูปแบบและผลของคำสั่งทางปกครองอันนี้จะอยู่ในส่วนที่3อุทธรณ์เพิกถอนขอให้พิจารณาใหม่อันนี้จะอยู่ในหมวดจะอยู่ในส่วนที่4และสุดท้ายก็คือการบังคับทางปกครองอันนี้ไม่มีแล้วนะส่วนที่8นี้ยกเลิก นะครับแต่ไม่ได้ยกเลิก ในทั้งหมดนะก็คือยกเลิกเพื่อเอามาเขียนใหม่มันจะอยู่ในหมวด2เห็นไหมครับเพิ่มไปเป็นหมวดใหญ่ๆหมวด2ขึ้นมาก็คือการบังคับทางปกครองอันนี้ก็คือส่วนที่5นั่นเอง ส่วนที่5เพราะนั้นวันนี้เราจะมาตะลุยตรงนี้กันนะครับ นี่ครับ เราจะมาตะลุยส่วนที่1กันก็คือเรื่องของเจ้าหน้าที่และคู่กรณี นะ เนื้อหาเยอะนะติวเตอร์เลยไม่คือถ้าเขียนนี่มันไม่ทันนะครับติวเตอร์เลยพิมพ์มาให้เลยนะ อ่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้เนี่ยติวเตอร์อยากจะ พาลูกศิษย์ทุกๆคนเนี่ยมาเข้าใจกฎหมายพื้นฐานก่อนเพราะว่าอันนี้มันเป็นกฎหมายมันไม่เหมือน4ตัวก่อน4ตัวก่อนนั้นมันเป็นกฎหมายที่เราเรียนเฉพาะมันเป็นเรื่องของเนื้อหาไง แต่ไอตัวนี้มันเป็นเรื่องของวิธีปฏิบัติเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะต้องรู้ concept ของเนื้อหากฎหมายก่อนแล้วเราจะรู้ถึงวิธีปฏิบัติของมันนะครับ เพราะนั้นในสิ่งที่เราจะต้องรู้เนี่ยเราต้องรู้3สิ่ง นะ สิ่งแรกก็คือเรื่องของทฤษฎีกฎหมายครับนี่ อันที่2ก็คือรู้ในส่วนของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองและส่วนที่3ก็จะต้องรู้ถึงพระราชบัญญัติการจัดตั้งศาลปกครอง การจัดตั้งศาลปกครองนี้นะครับจัดตั้งขึ้นมาเพื่อดูคดีปกครองโดยเฉพาะ คดีปกครองนี้ให้ ลูกศิษย์ลองทายดูนะว่ามันเป็นคดียังไงนะครับ ลองทายดิ คดีที่ อะไรครับ มีปัญหากับพวกใช้อำนาจปกครองนั่นแหละก็คือ เอกชนใช่ไหม เอกชนกับรัฐ รัฐนี่หมายถึงข้าราชการนะ ข้าราชการหรือหน่วยงานของรัฐ เขียนไม่สวยเลยเอาใหม่ ติวเตอร์จะตั้งใจเขียนนะครับเดี๋ยวอ่านไม่ออกเอกชนหรือรัฐรัฐในที่นี้หมายถึงครก.ข้าราชการหรือหน่วยงานของรัฐ นี่ครับ หรือหน่วยหรือรัฐ กับรัฐ นี่ครับเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นคดีปกครองซึ่งถ้าเป็นคดีปกครองแล้วเนี่ยจะต้องไปขึ้นศาลปกครองนั่นเองนะ ศาลปกครองมีกี่ชั้นครับ มี2ชั้นใช่ไหม คืออะไรชั้นล่างกับชั้นบนอ้าวไม่ใช่เงียว <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ชั้นล่างกับชั้นบนนะ ศาลปกครองมี2ชั้นถูกแล้วนะครับก็คือศาลปกครองชั้นต้นครับ กับศาลปกครองสูงสุด ไม่มีชั้นกลางนะครับศาลปกครองไม่มีศาลปกครองชั้นกลางไม่มีนะมีศาลปกครองชั้นต้นกับศาลปกครองสูงสุด นะ โอเคอันนี้ถ้าใครจะไปสอบภาคขอที่เกี่ยวกับงานสายพวกนิติกรพวกปลัดพวกอะไรอย่างเงี้ยจำเป็นที่จะต้องรู้ในเรื่องของพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง เขาเรียกว่าขอบอำนาจของศาลเป็นยังไงคดีไหนจะต้องขึ้นศาลปกครองอะไรอย่างเงี้ยต้องไป ดูละเอียดนะครับ แต่ เราสอบภาคกของกพ.หรือสอบภาคกท้องถิ่นเรารู้แค่พรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองแค่นี้ติวเตอร์ก็คิดว่าครอบคลุมแล้วนะครับ ทีนี้อันดับแรกที่เราจะต้องรู้ก็คืออันนี้ก่อนเลยทฤษฎีกฎหมาย ทฤษฎีกฎหมายนะครับ ติวเตอร์อยากจะให้เห็นดูภาพตรงนี้ก่อน กฎหมายนะครับในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ มันแบ่งออกเป็นถ้าพูดถึงการมีส่วนร่วมหรือการลักษณะการใช้งานเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ประเภท ก็คือกฎหมายมหาชน กับกฎหมายเอกชนครับนะ ลูกศิษย์ กฎหมายเอกชนก็คือเป็นกฎหมาย ที่เป็นประโยชน์ส่วนตัวของเอกชน แต่ถ้าเป็นกฎหมายมหาชนมันเป็นกฎหมายเพื่อประโยชน์ของสาธารณะไม่ใช่ของเอกชนคนใดคนหนึ่งนะครับ หลักการมันก็เลยต่างกันครับลูกศิษย์ หลักการถ้าเป็นหลักการของ กฎหมายเอกชนก่อน ติวเตอร์ให้ดูเรื่องของหลักการของกฎหมายเอกชนก่อน ถ้าเป็นหลักการของกฎหมายเอกชนเนี่ย หลักของมันก็คือเน้นความเสมอภาคกับเสรีภาพในการทำสัญญา ยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นความรู้ที่ อาจจะไม่ได้สอบแต่ถ้ารู้ไว้เราจะอ่านกฎหมายเข้าใจแล้วก็สนุกกับมันนะครับ อันแรกตัวติวเตอร์จะยกอย่างนี้ นายกอไก่กับนายขอไข่เนี่ย ทำธุรกิจกัน นะครับ กอไก่กับขอไข่มีความเท่าเทียมกันเสมอภาคกันและมีเสรีภาพในการทำสัญญาค้าขายซึ่งกันและกัน นะครับเพราะนั้นเขาทั้งสองคนเนี่ยมีเสรีภาพในการทำสัญญาว่าจะทำหรือไม่ทำก็ได้ นะครับเพราะนั้นกฎหมายที่มาใช้บังคับ ก็จะเป็นกฎหมายที่กำหนดสถานะความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนกับเอกชนโดยใช้ตัวนี้ครับสำคัญก็คือใช้สัญญา ใช้สัญญาเป็นเครื่องมือในการทำให้ก่อความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันซึ่งความสัมพันธ์นั้นจะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่มีความเสมอภาคกัน ดังนั้นการที่เอกชนจะบังคับ กันได้ หรือไม่ได้จะต้องไปฟ้องที่ศาลก่อนแล้วจึงให้ศาลนั้นบังคับตามสัญญาครับลูกศิษย์เพราะนั้นกฎหมายที่ใช้เขาจะใช้กฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือกฎหมายอาญา ทีนี้เรามาดูของฝั่งกฎหมายมหาชนบ้าง กฎหมายมหาชนเขาจะเน้นในเรื่องของประโยชน์สาธารณะครับ ทีนี้หลักการของมันเนี่ย มันก็เลยต่างกันออกไป หลักการของมันก็คือ มันจะไม่มีความเสมอภาคครับ การไม่มีความเสมอภาคนั้นหมายถึงว่ารัฐเนี่ยมีอำนาจเหนือกว่าเอกชน เห็นไหม นะ เขียนเป็นแผนภาพให้ดูดังนี้ นี้นายก แต่อันนี้นายขอ นายขอเป็นข้าราชการเป็นราชการอันนี้ใส่บ้างนะมีบ้าง เป็นข้าราชการนี่ใส่หมวก ใส่หัวโขนใส่หัวโขนแล้วกัน <laughs> คำว่าหัวโขนนี่คือมีอำนาจนะ เห็นไหมครับมีอำนาจเนี่ย เน้นความเพราะกระทำในเป็นการเป็นตัวแทนของรัฐนะครับเพราะนั้นกฎหมายมหาชนมันจะเน้นในเรื่องของ การกำหนดสถานะและความสัมพันธ์ระหว่างรัฐหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่รัฐ ของรัฐกับเอกชน เห็นไหมมันจะเน้นความสัมพันธ์กันแบบนี้ นะครับในฐานะ ที่ รัฐหรือหน่วยงานของรัฐเป็นผู้ปกครองเห็นไหมครับและผู้ปกครองนั้นก็ต้องมีอำนาจเหนือเอกชน